กับสบายดีพี่น้อง กับสบายดีสุขุสุคนเด้อ สุหม่องสุบ่อน เอฟซีทุกท่านเนาะ ที่เคารพและฮักแพงทุกทั่วโลก มื้อนี้ยินดีฮับชมช่องของน้องพาโชคพี่น้อง ยามบ่ายพี่น้องเอ้ย แม่ตาหาก็ขึ้นมาแต่นา ขึ้นมาแล้วก็มาเข้าครัวแกงขี้เหล็กพี่น้อง แกงขี้เหล็กใส่อันหนังเค็ม ใส่หนังใส่กระดูกพี่น้องเอ้ย มาเด้อ มาเด้อ มากินนำกันเด้อ สุขุสุคนนี่นะ
หาที่ซีแล้วพุ่นแหละ
ต้มกระดูก
บ่าย 1 บ่าย 2 พุ่นละจังสิมา
แม่ตาต้มกระดูก ต้มกระดูกใส่อันแกงขี้เหล็ก มีทั้งกระดูก มีทั้งหนังเด้อพี่น้อง มาเด้อ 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 กินนำกันเด้อ ลงก่อน
ไปเก็บผักบัวมาคั้นส้มบ่
บ่ มาใส่ แจ่วให้
หลายนานนะ มาเด้
อ มากินนำกันเด้อ แกงขี้เหล็กใส่อันกระดูกใส่หนัง อ่อมขี้เหล็ก บ่ใส่น้ำหลายดอก ใส่พอดี ออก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  พอดีเอเละเลย
เละพอดีเขาคุยอยู่
อันนี้หนัง อันนี้หนังเนาะ แส่หนัง
บ่ล้างอีกเลยเฮ้ย มันจะยองยองยอง
ลงหนังพี่น้อง หนังเค็ม ทั้งหนังทั้งกระดูก ว้า แซ่บแน่นอนพี่น้อง อ่อมขี้เหล็ก ใส่กระดูกแน่หนังแน่
เฮ็ดแต่ขี้เหล็กบ่หลาย
แม่น แซ่บๆ นำกันเด้อพี่น้อง มาเด้อ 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 มากินนำกัน ใส่ลวกใส่อ่อนตักใส่ได้บ่
มาตักใส่เลย ตัวของบ่ เอาอยู่เขาอยู่น้ำเนาะ
ใส่พอก
เอาเต็มที่
ตักใส่แต่อันหัวมัน เด้อพี่น้อง แกงขี้เหล็กพี่น้อง อ่อมขี้เหล็กใส่ใบผักบั่ว ใส่กระดูก ใส่หนัง โอ้ ต่อนดูกต่อนหนังพี่น้อง ป๊าดโต มาเด้อ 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 สุขุสุคน มาเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่ มากินอ่อมขี้เหล็กนำครอบครัวลูกเด้อ อาหารบ่ายพี่น้อง บ่แม่นเที่ยงดอก ถ้าเบิ่งถ้าชมตอนกินอีกพี่น้อง กินแล้วเด้อพี่น้อง มาเด้อ สุขุสุคน กินข้าวเที่ยงเด้อ อ่อมขี้เหล็กใส่หนัง
น่ะๆ ไปดึงหยังน่ะ
ใส่กระดูก
ดึงตัด ตัดออก
แม่นเอาไว้ แม่สิอันเล็กตัด ตัดเอาให้ไป กินข้าวแล้วก่อนแม่สิตัดเอาให้ ดึงได้เลือดออกได้ เออ เดี๋ยวนะ หาไปตัด ตัดเอาให้ อย่าฟ้าว อย่าฟ้าว กินข้าวก่อน
โอ้ คนงาม
จำอ้อยแต่เนาะ สายลูก สายเจ็บบ่ ฮะ เป่า เป่า
เรื่องว่าเรื่องก็เฮ็ดก่อน
เออ เอาไปยังไงมา ไปยังไงมา
เบิ่ง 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 สิเอาออกให้นี่
มันจังบ่เจ็บ หาแม่นี่จ้ะ หลายให้แม่นี่ เจ็บหายมันก็เศร้า เย้ เอาแหละ
หนีบออกอีกมือนี่ หนีบมือนี่ หนีบมือออก
กินข้าวก็ลูก กินข้าวเยอะๆ
น่า พอแล้ว
โอ้ จิ้งใส่เกือบตลอด เขาคือจะเหียน เอาไปหมอน้ำมา มา มา ไว้ตัดเล็บ บ้างไว้ บ้างไว้ ไว้ตัดเล็บไว้ อ๋อ
หืม หืม มือขาบ่
โดย
โอ้ยได้
ได้ ข้าเหอะ อืม อืม ลงไปเล่นอะไร
โอ้แต่มันลงได้นะ
มันบ่หนัง
มันก็ออก มีแต่ว่าทำไม่ใส่ ทำไม่แย่งใส่ห้างกับเขากัน มันนี่มันไม่ทำหมูแดง มันมีไข่หมูแดงมาเลย มันมีผักชีเล็ก อ๋อ เราว่าเหรอ เจ้าเอาทำมันโยไว้ไว้ เมียจะพูดหรือว่าทำมันโยพาเมียไปอวด เออได้ได้ได้โอเค ห่างหัวยอดเอาหลบ แลน แลนลัดทงมันยังไว้เราอ่ะ คอยนะเพื่อฮอดกวนทั้งนี่คอยฮอดแล้วเราอ่ะคอยกลับมาแล้วเราอ่ะ
โอ้ย
แล้ว แม่น้องกับลุงแรก ลุงแรกว่าจะมันแพ้อันยาว่าจะผสมดอกกระพีนะก็มา แล้วก็มาเหมือนกัน บ่ค่อยเป็นจักเทื่อ เฮาก็สิเป็น เอาจะตกมากก็บ่เคยเป็นจักเทื่อ
หัวนั่นกับปลาขี้อุเทนเนาะ ทำดอกขี้เยี่ยมแพ้เยี่ยมแพ้ยา มาแพ้จัง
เพื่อมึงบอกว่า ส่งเมียมา มาซ้ำน้ำเอ้ย ก็ ถ้าแพ้มันก็แพ้ อยู่บ้านเฮาได้สำนักก็เอา อย่าเมียข่อยตายข่อยทั้งหายทั้งห้องนั่นเราอ่ะ ห้องไผก็บ่มาเราอ่ะ บ่มาแล้วครับบ่ได้เงินเขาแล้วเงินแต่ อัดเครื่อง อัดเครื่องมัน
มี
เมื่อ
ไม่มีเขา
หนังนี่โน่เขาก็แล่นไปเบิ่ง
มันยังพูด
เอ้าไม่มีอยู่ในนั้นพัก
เอามาเบิ่งบ่ได้เสีย
หักเบิ่งบ่ได้ อันผู้นั่นก็เอิ้นว่ามาซอยแน่ซอยแน่ผัดปบเรา ตะกี้นะตะกี้นะจึงว่าสิจึงได้เพิ่นว่า แต่เมื่อยเขาเมื่อยเขาแล่นตัวเองก็ว่า
เป็นอันใด เป็น
ใหญ่ปบ จ้องนั่นบ่อยากเห็น ยันเห็น แล้วก็ย่านเห็นนั่นแหละ ไปเห็นแล้วตายนี่เนี่ยตัวเองจะเป็นเมื่อย ปบ
เป็น ตัวเอง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย
มาเบิ่งกันข่อยแน่มาเบิ่งกันข่อยแน่บ่ปบเราอะ
เบิ่งบ่ไหวมันก็บ่ว่า
แล้วมันเบิ่งบ่ได้ มันก็บ่มัน
แล้วเล็กน่ะตากแดดอ้ายว่าเอาเขาห่มแน่ เลย
เห็นแล้ว มา
ไอ้เนี่ยน้องเขาลงไปเอาเฟืองหั่นนี่
ลาแล้วพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง ฝากเบิ่งฝากชมให้จบคลิปช่องน้องพาโชคแน่เด้อพี่น้องเอ้ย ซอยเชียร์ซอยดันแน่พี่น้อง บ๊ายบายลูก บ๊ายบายลูก บาย บายนะ บาย